สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับเช้าวันพฤหัสที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะครับ แปดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีเราดูภาพรวมของ XAU ภาคกลางวันนะครับ XAU ตอนนี้ผมมองว่ามันแนวโน้มมันจะไปทิศทางนี้นะนะครับ ถ้าเราดูภาพก่อนหน้านี้นะครับ มันเป็นลักษณะการปรับขึ้นมานะ เป็นทิศทางตรงนี้นะครับ อักษร A นะครับ แล้วก็ B ย่อนะครับ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยทำการเนี่ยมันเป็น sideway down ลงมานะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยทำ low ไว้แถว หนึ่งเจ็ดหนึ่งสองโดยประมาณนะครับ แล้วก็มียก high ยก low กลับไปนะครับ ในช่วงประมาณตีหนึ่งนะครับ ช่วงเวลาตีหนึ่งนะนะครับ ราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งเจ็ดสองสามนะ แล้วก็มีย่อลงมาบ้างนะครับ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด แล้วก็ไล่ขึ้น แบบนี้คือ confirm มันจะขึ้นแล้วนะนะครับ อันนี้เป็นอีเวนต์เมื่อตอนประมาณตีหนึ่งนะครับ ก็น่าจะน่าจะมีการประกาศผลอัตราปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะดูกราฟจากกราฟแล้วกันนะนะครับ ก็ถ้าเราดูสมาชิกติดตรงไหนเนี่ยนะครับ พิมพ์ไว้นะ เพราะว่า คือแนวโน้มมันเปลี่ยนทิศทางขึ้นเนี่ย มันจะขึ้นไปไกลพอสมควรนะครับ อาจจะมีย่อบ้างนะครับ อาจจะมีย่อ ถ้าย่อถึงต้นทุน sell ก็ควรปรับพอร์ตก่อนนะนะครับถ้ามีตรงไหนก็พิมพ์ไว้นะครับ ภาพเมื่อเช้า ภาพเมื่อเช้าคือการย่อลงมาก่อนนะอ่าภาพเมื่อเช้าก็คือการย่อตรงนี้มานะครับ แต่ถ้าย่อไม่มากเนี่ยมันจะขึ้นต่อนะครับ คนที่มีฐานะในกรอบต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามสาม ยังพอถือได้นะ ลองดูเช้านี้ก่อนละกันนะครับ ว่าเขาจะไปถึงไหนได้นะฮะถ้างั้นผมอธิบายภาพใหญ่ฟังแบบนี้นะครับ ภาพใหญ่ก็คือเราจะเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนที่มันขึ้น ยก high ยก low มา low ก่อนหน้าอยู่ที่ตรงนี้ หนึ่งหกแปดศูนย์ นะครับ สังเกตว่าชุดที่ขึ้นมาก่อนหน้า และชุดที่ย่อมาเนี่ยมันย่อน้อยนะครับ เราวัด Fibo นะครับ high low ไว้ แล้วก็สังเกตว่าเขาย่อมาไม่หลุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อคืนทำ low ไว้ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ใช่ไหมครับ แล้วมันขึ้นต่อนะครับ จากข้อมูลที่มีเนี่ย เราวัดเป้าขึ้นแบบนี้ก่อนนะครับ เทียบ low นะครับ high A นะครับ แล้วก็ low B นะครับ ก็ขึ้นมาแล้วประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ขึ้นเหนือ high เดิมมาเมื่อกี้นะครับ แล้วก็มีย่อมาหน่อยนึงนะครับ ถ้าย่อไม่มากเดี๋ยวอาจจะกลับขึ้นไปได้นะครับ ใน detail ตรงนี้เราเราจะดูในภาพย่อยๆนะ ถ้าสำหรับคนเทรดสั้นเนี่ยต้องดูตรงนี้กันนะครับ ถ้าใครเทรดยาวนะครับ เดี๋ยวถือมาทางนี้นะครับ ถือมาทาง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ น่ะ ทิศทางก็น่าจะมาทางนี้ได้นะครับ ถ้ามันคือการการเด้งนะครับ มีโอกาสจะเป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะนะครับ ถ้าตรงนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันอยู่นี่นะครับ ก็จะทิศทางก็ค่อยๆ ขึ้นขึ้นย่อๆมาทางนี้นะครับ ก็กลยุทธ์นะครับ ย่อนะครับ ภาพภาพในสัปดาห์นะ วันนี้วันพฤหัสนะ วันศุกร์นะครับ คาดว่าย่อมาครับ ย่อบายน่าจะน่าจะโอเคกว่านะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้ว่าแนวไหนพอจะรับได้นะนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ ที่มันเป็น sideway down มาหลายวันนะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม นะครับ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบเจ็ด นะครับ อันนี้เป็น sideway down นะ อาจจะมองว่ามันเป็นลักษณะเคลื่อนที่มองมองเป็นแบบนี้ได้นะฮะ น่าจะเป็นแบบนี้ลงมานะคร่าวๆนะ เรามองแบบนี้ลงมานะครับ พอได้นะนะครับ เมื่อคืนเนี่ย ถ้าเราดู แต่ขาสุดท้ายมันจบประมาณ นะเราวัดชุดนี้นะครับ เทียบเท่าหนึ่งนะครับ แล้วก็วางชุดที่เด้งเนี่ย ขาสุดท้ายมาจบอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก นะครับ ก็ เป็นกรณีหางยาวแต่ว่า มันก็ไม่ได้ลึกมากนะครับ ลักษณะแบบนี้มันจะ new high โดยปกตินะครับ เพราะว่า มันจะเป็นการยก low ใช่ไหมนะ คือเวลาเราเทียบเนี่ยเราเทียบ low low ก่อนหน้า ใช่ไหมครับ แบบนี้นะอ่าทิศทางก็จะมาทางนี้ แล้วก็ถ้า เขายก high ด้วยเดี๋ยวมันจะไปแบบนี้ นะทิศทางก็ประมาณนี้นะ เนี่ยทิศทางก็ประมาณนี้แหละ นะครับ ซึ่งจริงๆเราก็วัดได้นะครับ target ในในภาพลองนะดูถ้าใครถือยาวนะครับ ถ้าใคร buy มานะต้นทุนดีๆนะครับ ก็ ถ้าใคร buy มาแล้วนะครับ ต้นทุนดีๆ ลองถือทางนี้ครับ วิธีการเราวัดแบบนี้นะ ภาพใหญ่ก็คือใช้ตรงนี้ A นะครับ และก็ B ทิศทางก็จะมาทางนี้หนึ่งต่อหนึ่งก็ หกศูนย์ เจ็ดศูนย์ นะครับ แต่ในคนเทรดสั้น ถ้าคนเทรดสั้นเราต้องดูใน detail ย่อยนะครับ เราจะดูตั้งแต่ low นี้ไปนะ ถ้า low ตรงนี้ก็คือ low B นะครับ อยู่ประมาณ หนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เปลี่ยน time frame ไปดู time frame ที่เล็กลง เพราะเราต้องดูบริเวณนี้นะฮะ time frame ที่เล็กลงดูสัก สิบห้านาทีพอนะครับ สิบห้า นาทีมันจะไปไหนอ่ะ ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณขายลงมาบ้างนะ อ่า ผมจะให้ดูแบบนี้นะครับ ภาพเมื่อเช้านะ ภาพเมื่อเช้าคือชุดที่เขาย่อมาตรงนี้ นะ ลักษณะย่อมันก็ย่อน้อย นะครับ เมื่อเช้าย่อน้อยนะครับ แล้วก็มียก high ยก low ยก high ยก low ชุดนี้นะครับ ถ้ายังไม่ นะครับ หลุดต่ำกว่า หนึ่งเจ็ดสามห้า น่าจะขึ้นไปก่อน แต่ถ้าหลุดมามันจะพักนะ อ่า เดี๋ยวค่อยไปดูว่ามันทำพักไปไหน นะครับ แต่เบื้องต้นเราดู detail ก่อนหน้านี้หน่อยนะครับ ก่อนหน้านี้ สังเกตว่าเมื่อคืนมันขึ้นมาใช่ไหม แล้วก็ย่อลงมา อันนี้มันเป็นช่วงประมาณตีหนึ่งเนี่ย ถ้าเราดูตรงนี้ไม่ออก แนะนำไปดูสักห้านาทีนะ ห้านาทีเราจะเห็น detail ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมจะเก็บนี่ก่อนนะ อ่า หน้าจอมันจะกว้างขึ้น ถ้าเราอยากให้หน้าจอใน TradingView มันกว้างขึ้นเราคลิกตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเฉพาะกราฟนะ กราฟที่เราดูปัจจุบันนะครับ ก่อนหน้านี้มันขึ้นมาใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อลงมาเนี่ย ชุดนี้เป็นชุดย่อนะ เนี่ย ช่วงเวลาสั้นๆเอง ห้านาทีนะครับ ถ้าใครเทรดเมื่อคืนจะรู้ว่ามันลงแบบนี้นะครับ แล้วมันเด้งทีนึง แล้วลงแบบนี้ใช่ไหม อันนี้เป็น correction นะครับ ชุดก่อนหน้ามันขึ้นเป็นเทรนมาชุดหนึ่ง แบบนี้ ใช่ไหมครับ แล้วก็ย่อมาตอนตีหนึ่งเนี่ย นะครับ แล้วก็ขึ้นต่อเนี่ย ชุดนี้ ล่าสุดเนี่ยมันไปไหนนะครับ เราจะวัดเทียบตรงนี้ออกมานะครับ จุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ high แล้วก็ชุดย่อ ตอนนี้ขึ้นไปแล้วเท่าไหร่นะ ขึ้นมาแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ จริงๆมันก็พอจะย่อได้แล้วนะครับ แต่ว่า ถ้าเราเห็นว่าเขายังไม่หลุดโลที่เราพูดถึงนะ ตรงนี้ หนึ่งเจ็ดสามห้า เนี่ย ก็ยังมีโอกาสจะขึ้นไปตรงนี้ก่อนนะ เนี่ย หนึ่งเจ็ดสี่สี่ หนึ่งเจ็ดสี่ห้า เนี่ย ถ้าใครบายมาแล้วนะครับ ต้นทุนต่ำกว่าตรงนี้ อ่ะลองถือดูก่อนนะ เพราะว่า ดูแล้วเนี่ยขามันยังไม่ครบนะครับ ถ้ามันเป็นเทรนนะ อันนี้ขึ้นดึง นะครับ ถ้าเราเขียนเป็นเว็บสำเร็จเนี่ยมีโอกาสจะเป็นแบบนี้นะหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำขาสองไว้ตรงนี้นะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นขาสามอยู่เลยนะครับ ถ้าจบสามแถวสี่ห้าเนี่ยนะครับ มันอาจจะมีย่อมา แต่ลักษณะการย่อมาเนี่ย อาจจะไม่ไม่ไม่มาซ้อนหัวนี้นะ หนึ่งเจ็ดสองห้า ทีนี้ในช็อตที่ย่อมาเนี่ย คนที่ติด sell ไว้เมื่อคืนเนี่ยครับ รอบนี้มาควรปิดนะ เพราะว่าลักษณะถ้าเขาย่อลงมานะครับ แล้วไม่ทำ low ใหม่เนี่ยนะครับ ภาพมันจะกลายเป็นขึ้นไปต่อยชุดใหญ่ๆเนี่ย นะครับ มันอาจจะไปถึง หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ หนึ่งเจ็ดเจ็ดศูนย์ ฝั่งโน้นต่อนะครับ ฉะนั้นนะครับ ถ้าใครติด sell อยู่นะครับ ในระหว่างวันถ้าเขา ขึ้นไปนะครับ อาจจะไปติดแถวประมาณ สี่ห้า นะครับ หรือสูงกว่าเนี่ยนะครับ แล้วในช็อตที่เขาจะต่อชุดลงมาแบบนี้ เขาย่อลงมาเนี่ย นะฮะ เราควรได้ออกนะ เพราะมันมีโอกาสที่จะ ไม่ลงมาต่ำกว่า สองสองห้า นะครับ ถ้าลงมาก็ควรปรับพอร์ตนะครับ แต่ถ้าบอกว่า อ่ามันลงไม่ถึงจริงนะครับ เราอาจจะ buy เหตุไป แล้วค่อยๆมาแก้อีกทีก็ได้นะครับ แต่เบื้องต้นเนี่ยนะครับ ภาพยังอยู่ในโซนบนนะครับ ภาพในสัปดาห์ อาจจะมีโอกาสขึ้นไปเหนือหนึ่ง นะครับ อาจจะขึ้นไปทาง สี่ห้า หรือ ห้าศูนย์ ได้นะครับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ เดี๋ยวลุ้นพักบ่ายอีกทีนะครับ เดี๋ยวถ้ามุมมองเปลี่ยนแปลงไงนะครับอัปเดตอีกทีนะครับ ใน นะครับ ภาพในเราเทรดวันนี้วันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้วันคาดว่าแนวโน้มมันน่าจะ ย่อไม่มากและขึ้นต่อนะครับ ไอเดียของ XAU ภาคกลางวันประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ